สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญ พารวยครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับแอดกับผ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาอยู่ที่นาคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งคุณยายนางนี่ก็ถือว่าเป็น อ่า อีกผู้หนึ่งนะครับที่เป็น นักคำนวณตัวเลขนะครับอ่า ซึ่งแอดกับมาไทยถ้ำ เป็นปีละมาไทยถ้ำเพิ่นนะครับงวดงวดนี้ก็มาติดตามเพิ่นคือเก่าเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าตัวเลขเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงจังไรบ่แบบใดจังไดนะครับเฮาก็สิมาคุยมาเว้ากัน ซึ่งคุณยายนางเนี่ยเพิ่นก็มีเบาะแสตัวเลขมาจากวัดแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เข้ามาหลายงวดแล้วคือกัน ในส่วนวัดแห่งนี้นะครับ ผมเดี๋ยวสิพาไปเว้าไปจาไปสอบไปถามกับคุณยายนางว่าเป็นจังไดแน่นะครับก่อนอื่นก็มาเท้าความกันจักหน่อยนะครับ ในส่วนตัวเลขของคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมนี่ ตัวเลขที่คุณยายนางให้ไว้ตั้งแต่ต่องวด อ่า ให้ทิมไว้นะครับกับ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหกนะครับคุณยายนางก็ ให้ไว้ บนเด่นที่สองร่องที่สามนะครับซึ่งก็จับคู่กับมีสองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองเก้าซึ่งก็เป็นเลขสี่ชุดสี่หางครับซึ่งก็เด่นไปที่สองศูนย์ สองสี่วันต่อไปเออ ในส่วนล่างบ่านี่ล่างเด่นที่เก้าร่องที่สี่ครับผมแต่ว่าล่างนี่ส่งสีหลายตัวแน่จักหน่อยแปดตัวแปดคู่ เออ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยมีสามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า อ่า เก้าสามตัวกลับเก่ามาใส่มันก็เลยหลายแน่จักหน่อย เก้าห้า อืมเก้าหกเก้าแปดนะครับ โดยรวมแล้วก็มีอยู่แปดชุดนะครับเน้นไปที่สามเก้าเม็ดเดียวโคโล
อืม
อ่า วัง ที่ต่องวดวังหนึ่งอ่าเพื่อนให้ต่องวดมานะครับแล้วก็เฮาก็มีการมาทายถ้ำอยู่เรื่อยตัวเลขก็ยังบ่ได้เปลี่ยนแปลงไปไสมาไสดอกแต่มื้อนี้น่ะ ที่เด็ดก็คือสิมาเบิ่งว่าคุณยายนางเนี่ยตัวเลขของคุณยายนางเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่อ่ามีการเปลี่ยนแปลงบ่และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับคุณยายนางได้ที่เด็ดมาจากวัดดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นตัวใดอืม ซึ่งเฮากะสิมาฟังชัดๆจากปากคุณยายนางเลยว่าตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงไหม นะครับตัวเลขที่ได้มาจากวัดนั้นเป็นตัวใดครับผมตามแอดมาเลยครับผม สวัสดีครับคุณยายนางสวัสดีครับผม
จ้าจ้าหวัดดีจ้า
อ่าโอ้มันนี่ก็แต่งตัวสวยแต่คุณยายนางไปวัดมาแล้วบ่
เนาะ มาแล้วนอนหัวกระตื่น
มาแล้วบ่ไปไปถวายเพลเพิ่นบ่
บ่ไปล้างถ้วยล้างจานเด้อแม่เพิ่นบ่สันเพล
โอ้ โอ้เพิ่นสันเข่ามือเดียวเนาะเพิ่นสันเข่าคาบเดียว
สันเขามือเดียว
อ่า
คันคันอยากนั่นนี่เพิ่นก็เอาไว้คันหาอยากก็ตุนไว้
โอ
เป็นขนมเป็นน้ำชาประมาณนี้แหละ
้ ครับผมเอา ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีคุณยายนางบ่ต้องไปไกลอ่าไปอ่าบุญมาฮอดหม่องวันต่อไปเนาะ
แม่น <laughs> เขาเจ้าว่า
เออถ้าจะได้เฮ็ดบุญบ่ยากเด้
บ่ไปวัดจักเที่ยไหนวัดง่ายมาหาบ่
อืม
<laughs> แม่นว่าซั่น
เออ ครับผม
เอาอันบอกเพิ่นดูว่านี่ล่ะอันเลขปู่น่ะว่าซั่น
เดี๋ยวบัดนี้มาเว้าเรื่องเลขยายนางซะก่อนว่ามันเป็นจั่งใดมันมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนโตเน้นบ่รึจั่งใดสินะ
มันเป็นจั่งใดบ่ล่ะบ่ บ่บ่บ่
ฮะ
บ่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 เปลี่ยนมีตัวเก่าคือเก่า
โอ้บ่เปลี่ยนเป็นตัวเก่า
ศูนย์เออ สองศูนย์สองสี่น่ะ
โอ
เป็น้ตัวเก่าเถอะที่นาย
เน้นอยู่สองศูนย์กับสองสี่คือเก่า
มาน
โอ้บัดนี้ในส่วนของเลขทั้งวัดว่าอารามเพิ่นนี่เป็นมีที่ไปที่มาจั่งใดเพิ่นให้จั่งใดมาจั่งใด
เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นส่งเอาว่าซั่นเด
เพิ่นส่งเอา
้ เออเพิ่นส่ง
ส่งยังแบดแซดยังบ่อยนี่บ่
นั่นล่ะ
บ่โธ่
เพิ่นว่าเพิ่นอยากสร้างเพิ่นได้ว่างวดนี้เข้าสามตัวเด้อยายว่าซั่นเลาว่ามื้อเช้า
โอ้ โอ้เพิ่นการันตีว่างวดนี้สิเข้าสามโต
อืมอ่านมานี่แม่ก็เลย
อืม ผู้ใดล่ะมาส่งน่ะฮะนี่
เพิ่นนั่นล่ะปู่นั่นล่ะ
ปู่น่ะส่งเอา
เออเพิ่นนิมิตเอา
โอ
ยามคืน้เงียบๆเพิ่นก็เฮ็ดเอา
บ่
เพราะว่าเพิ่นอยากสร้างเพราะว่าอยากได้ศาลาให้พระพักพู้นแหม
โอ้อยาก
เขาถเขาถวายมาแล้ว
มองสันเขาวันเถอะไป
บ่พระพระพระเพิ่นสิมาพักฝนหน้าฝน
ศาลา กุฏิสว่าซะเนี่ย
เออเอาวางซั่นบ่
กุฏิอันตัวหม้องพระเซาน่ะ
เออ เออ
แต่ว่าศาลานี่สิเป็นหม้องไอ้ไว้แต่สันเขา
กุฏิน้อยกุฏิน้อยให้เพิ่นหลบฝน
อื
วางซั่นบ่
มครับผมครับ
อืมอันน่ะเขาเจ้าถวายมาแล้วน่ะบ่มีปัญญาปลูกเงินเงินก็บ่พอขึ้นได้หลังหนึ่ง
เนี่ย เขาเจ้าถวายหยังมา
อันถวายบ้านถวายเรือนน่ะสิบสองต้น
โอ้ยโอ้เขาเจ้าถวายเฮียนนี่มาคือเฮียนเฮียนไม้เฮียนหยังนี่เขาเจ้าถวายมาแล้ว
จ้า แม่น
แต่ว่าหั่นยังบ่มีสร้างยังบ่มี
เออ
จตุปัจจัยที่สิเอาสร้างน่ะมาเฮ็ดวันต่อไปกวางอีเล่ไว้หั่นให้ปวกกินเบิดสังก่อนจักเครื่องหนึ่งสังก่อนเออ
แม่นแม่นแม่นเออแม่นแม่น แม่ แม่ก็ว่าจั่งซั้น
<laughs> เนาะ
เออคันบ่เอาเพิ่นเพิ่นว่าโอ๊ยมาเอาโลดเอาไปไว้
อืม
อันนั่นถิ่มลงน้ำก็ได้ตัวสาก็มีเพิ่นว่า
แน่
คันบ่ลบ่เอาลงแล้วเอากองไว้เพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดอันใส่ไม้ปะแนงไว้
ห้วย โอ้
ปลูกแล้วหลังหนึ่งเดี๋ยวนี้น่ะสิอีกขึ้นอีกหลังหนึ่ง
ความหมาย โอ้เอาไม้นี่ละเฮ็ดน่ะได้แล้วหลังหนึ่งเนาะ
นั่นล่ะได้แล้วหลังหนึ่ง
อืม
บัดนี้เขาเจ้าก็ได้ว่าสร้างผู้เพิ่นน่ะตุขานน่ะ
ครับครับ
เพิ่นได้ว่าอันเดี๋ยวเฮ็ดนาจักเบิดก่อนเฮ็ดนาแล้วค่อยเฮ็ดอีกว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
มุงแล้วมุงแล้ว
บัดนี้เพิ่นตั้งแต่เพิ่นส่งเอานี่เพิ่นส่งมาจากงวดแล้วครับคุณยายครับ
โอ้ยเข้างวดแต่อันเก้าศูนย์สามก็เข้าเต็มๆเด้อ
อา บ่
ให้แม่มาแม่บ่เอาเนาะ
โอ้เก้าศูนย์สามนี่คือถูกเต็มๆเลย
ถูกเต็มๆเลยทั้งพู้นเขาเจ้าได้อันเขาเจ้าก็เอา
อืม
อันอิหยังแหน่มาถวายหลายคนอยู่ดิมาจากทางหนองบัวลำภู
โอ้ให้ว่าเขาเจ้าก็ถือกันแซวซ่าคือกัน
แม่นถูกกันแถวสะคือกัน
หลังจากนั้นมานี่เพิ่นก็ส่งต่องวดมาเรื่อยๆ
แม่นส่งตก
ท่านหลุดจักงวดไปแต่หันมานี่
บ่เพิ่นเพิ่นบ่อยากปล่อยบ้านเราเพิ่นว่า
บ้านเฮาเป็นหยัง
มันเงินหน่อย มันเงินหน่อยซั่นแล้ว
ว้ายคือว่าจังซั่น
ปู่น่ะแล้ว
บ้านเฮาก็เงินหลายคือกันคือว่าจังซั่นความหมายก็ปล่อยก็ปล่อยซุหม่องตัวได้หม่องละห้าบาทสิบบาทก็ยังดี
มันเงินหน่อยบ่อยาก ปล่อยพุ่นแล้ว ปล่อยลงกรุงเทพพุ่นที่เขาเจ้าปล่อยนะโอ้ยยังว่า
โอ้ยหม่องไหนก็ดีเบิดล่ะที่
ยังว่าปู่น่ะแล้ว
อย่าไปจอจำพ่อจอจงว่าอยากปล่อยหันปล่อยนี่ถอเว้ยเนาะ
ก็ว่าอีหลีดิเพิ่นเว้าอีหลีดินายปู่น่ะเว้าอีหลีดิบ่แม่เว้า
ว่า คันคันบ้านเฮาบ่ได้เงินซ้ำบ่
ได้อยู่มันได้น้อยแล้วว่าเออ
มันได้หน่อย ว่าสิไปเอาเทละล้านจังไดนับเงินก็นับเทละบาทจังก่อนตัวเนาะนับไปน่ะหนึ่งสองสามตัวบ่แม่นว่าล้านสองล้านสามล้านบ่แม่นว่าเด้
สิได้ว่าจังซั่นตัว
อืม
บาดนี้อันเพิ่นได้ว่างวดนี้น่ะยายว่าซั่น อัน เอฟ ซี เจ้าอยู่ไสน่ะทางอื่นน่ะว่าซั่นให้ปล่อยไปเด้อว่าซั่นเมื่อคืนนี่ปล่อยแม่ปล่อยไป
อืม
สี่คน
ปล่อย เอฟ ซี โทรมาบ่
แม่น
โอ้ก็เลยปล่อยไปสี่คนเลย
เออปล่อยไปสี่คน
โอ้เอาเอาเดี๋ยวผมสิโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งสักก่อนบาดนี้ว่าเพิ่นตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้ อืมเอาเอานี่ออกแม่ เอานี่ออกเดี๋ยวสิโชว์ให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้
เออนี่บ่แม่นบ่แม่นให้มันสิเป็นกระดาษขาวเออนี่นะ
เอาเปิดให้มันขาวๆขึ้นบ่เออสนะเอามาสนะ
วันนี้เพิ่นว่าเป็นจังไดเพิ่นมั่นใจซ้ำใดจังไดล่ะ
เพิ่นเพิ่นมั่นใจเลขสามตัวเขาสามตัวเด้อว่างวดนี้
วันนี้สิเข้าสามตัวล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเพิ่นว่า
อืมเพิ่นวางซั่นแล้ว
เพิ่นว่าล้านบ่ล่ะ
วางซั่นแล้วแต่ว่าอุ้ยว่าซั่นข่อยว่านะ
บู๊ย อ่ะ
ข่อยว่าน่ะมันคือเลขหลายตัวแท้เราปู่ว่าซั่น
บ่
สำหรับผู้เงินหน่อยน่ะก็ซื้อห้าซื้อสิบไว้แล้วว่า
บ่
อืม
มันบ่หลายดอกดอกซ้ำนี่นะ
ว่าแม่ว่า มีแต่ตัวแดงๆเด้อเลขเพิ่นน่ะ
โอ้บ่บ้านแม่นให้ซื้อเบิดนี่ข้อยก็ว่ามันหลายอยู่แล้ว
แม่น บ่ละอันนี้ของแม่ที่นี่อันนี้แม่แม่เขียนมื้อเช้าเขียนเบิ่งทางนี้ก็เลขห้ลักมันซื่อๆ
โอ เอา เนี่ยเลขเลขเลขผู้นี่มีตั้งแต่เลขสามตัว
แม่เลขสามตัว
สี่ชุดเท่านั้น
อืมอันนี้ก็มีสิบเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดสาม อันสองตัวน่ะมีสามหลัก
ใช่ละแนวขีดนะ
หึเลข
อ่ะอันนี้แม่นอย่างนี่อีหยังนี่เลขสองตัวก็มีบ่นี่
เลขสองตัวนี่สิบเจ็ด
สองตัวมีสิบเจ็ด
เออ
เจ็ดสี่
เออ
สามเจ็ด
อืม
อ่ามีมีสามชุดเนาะแต่ว่าเลขสามตัวนี่มีสี่ชุด
จ้ะ แม่น
มันก็พอดีตัวหมุน
เออ
อ่าเลขหมุนมันหมุนสี่เทียได้เลขสามตัวแม่นบ่
แล้วบอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อยายว่าซั่น
เพิ่นมาบอกว่าว่าสิเป็นเอ่อ
เป็นบน
เป็นบนเป็นบนก็หมายถึงสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งแต่ว่า อ่าบ่แม่นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเป็น สองตัวหมุนสองสองครั้งนะ
อืม
ไอ้อิหยังก็สามตัว อ่า
สี่ครั้ง
ท้าย เออสาสามตัวสี่ครั้งนะที่หมุนน่ะอันจังสั้นก็ได้
เออเออเออ แม่น
อืม
ถึกไปไปถึกอันจังซั่นมันก็ได้สามพันสี่พันหนึ่งตัวแม่นบ่
อ่า ครับผมเออได้เท่าใดก็เอาแล้ว
เอาจังว่า
เนาะความหมายพอได้มาเฮ็ดมากินมาทานน้ำเพิ่นแต่ว่าที่แน่ๆงวดนี้ก็อย่าให้อ่าเขาเจ้าเอาลูกบอลไปเสี่ยง
ตัว <laughs> เอาไปเสี่ยงเถอะดิมาจังหวัดเลยเถอะดิ
เสี่ยงอีกแล้วบ่
แม่น
นั่นเห็นว่าข่อยว่าอยู่มันสำคัญนี่สังเกตเบิ่งคณะกรรมการเนี่ย ต่อไปคณะกรรมการจะทำการเสี่ยงลูกบอลหมายเลขนั่นข่อยว่าเอาลูกบอลไปเสี่ยงอีกแล้วถึกว่านอนเลขนี่ว่าซั่นดอก
โอ้ยผู้เขาเจ้าฟังบ่วางซั่นนี่หั่นเนาะ
เออ เออเพิ่นฟังระวังดีๆความหมายฟังต้องฟังดีๆเพิ่นเขาเจ้าก็บ่ตั๋วเฮาดิเขาเจ้าก็บ่ได้ตั๋วเฮาเฮาบ่เข้าใจซื่อๆเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยเนาะ แม่นฟังให้ บ่บ่เข้าใจ โอ้ยจักสิวางเลยเนาะ
อ่า บัดเลาะเลขสิออกนี่เห็นบ่
เออ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลอ่าที่หนึ่ง
เออเออ
เนาะ ต่อไปกรรมการจะทำการเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเพิ่นว่าเอาลูกบอลไปเสี่ยงแล้วเห็นบ่ซั่น <laughs> เสียค่อยว่างไหนอีกเขาเจ้าบ่ตั๋วเฮาดิ
อืม
เฮาฟังบ่เข้าใจเองซื่อดิเอ้าจังไดก็แล้วแต่
อืม อันนี้มันคือเลขสองหางหนึ่งที่กลับซื่อๆดีนี่นายมึงเข้าใจบ่นี่ฮัม
ใส่
นี่เลขสองหางนี่
เอ้า
เออเลขเลขสองหางหนึ่งแต่เออ
โอ้ที่จริงมันเป็นสองหางมันก็ซับไปซับมา
เออมันเป็น แมนซับไปซับมา
เออแม่นอีหลีตัวละเนาะมี
เออ
มีหนึ่งเจ็ดสี่
เออ
ครับสี่สามเจ็ดเท่านั้นที่เลขก็ได้เนาะอืม
แมนแมน
จังว่าข่อยว่าอยู่มันแนวใดวะว่าจัง
มันคือมีสี่ตัวคือมันเลขตัวเก่าตี
อืม
อันนี้พันสามหนึ่งเจ็ดเนาะ
อืม
สามคืนพื้นที่แต่เราเฮ็ดอยู่
โอ้ที่เล่านั่งสมาธิอยู่นี่สามคืนซ้อนแล้ว
เออ สามสามคืนบาดมื้อเช้าว่าเอานี่เด้อว่าซั่นเอาไปผู้ใดงวดนี้เข้าสามตัวเด้อว่าซั่นเราว่า
งวดนี้เข้าสามตัวเลย
เออเข้าสามตัวเด้อซั่น
โอ้เพิ่นเฮ็ดอยู่สามคืนซ้อนพุ่นน่ะ
สามคืนซ้อนบ่มีผู้ใดมากวน้เราเราก็อยู่ของเราอยู่หั่น
โอ อืมอืมอืม
สันเขาแล้วหมู่แม่ก็หนีเนาะ
ครับ
กลางเว้นเฮ็ดเวียกสิหั่น
เราก็นั่งเอาอยู่หั่นน่ะนั่ง